ตีไปล่อ
เฮ้ยเจ๋งเลยว่ะ โอ้ นี่ร้านต็อกเล่นลงไปแล้วเนี่ย เบอร์ดี้ไป
ดีพี่ออมสุดยอดเลยเบอร์ดี้
เยี่ยม โอ้โหคู่ผมนี่มันสุดยอดจริงๆ
เบอร์ดี้ นายนี่แน่มากเลยนะ แม่งยาวใหญ่เลยอะ
ลากมาเฉย
สวัสดีครับ สวัสดียินดีต้อนรับนะทุกท่านนะครับที่หลงเข้ามาดูคลิปของผมนะครับ วันนี้ก็ผมมาอยู่ที่แท่น Tee Off หลุม 1 นะครับ คอร์ส A สนามวินเซอร์นะครับ ห่างหายจากการอัดคลิปไปนานเลยช็อตที่ 2 นะครับ ตี fade ออกมาตกทรายทางด้านขวาของธงนะครับ หลุม 1 นะครับจะเป็น dogleg ขวานะครับ แล้วก็ใกล้กรีนนะครับ ก็จะเป็น ทรายยาวไปเลยนะครับ ก็ระเบิดทรายมาสั้นนะครับ ก็ชิป เข้ากรีนด้วย wedge 54 นะครับ เป็นทางลงนะครับ ก็มา putt save bogey นะครับ หลุมแรกนะครับ วอร์มมือกันไปก่อนครับ หลุมที่2 แฟร์เวย์ก็จะ dogleg ขวาเกือบตรงนะครับ หลุมนี้ผมทีช็อตด้วยหัวไม้3นะครับ เล็งไปตรงกลางนะครับ วันนี้ก็พยายามตี cut fade นะครับ ลูกนี้นะครับ สนามวินเซอร์นะครับ พื้นที่แฟร์เวย์นะครับ ก็จะไม่ใช่พื้นที่แฟร์เวย์เรียบๆนะครับ ผมว่าสนามวินเซอร์นี่ก็มีความยากนะครับ มี detail อยู่นะครับ พื้นก็จะเป็นคล้ายๆกับสนามบัญญานะครับ ไม่ค่อยเรียบนะครับ เป็นคลื่นนะตลอดทางเลยนะครับ ช็อตที่ 2 ก็ตีด้วยไฮบริดนะครับ U4 มานะครับ ระยะประมาณ 185 นะครับ แล้วก็มา putt save par ได้นะครับ หลุมที่ 2 นะครับ หลุมที่ 3 นี่กรีนจะเป็นเกาะนะครับ อยู่ทางด้านขวานะครับ ไม่จำเป็นต้องวางตัวไกลนะครับ ผมก็ทีช็อตด้วยหัวไม้3นะครับ วางตัวไปสักประมาณ 220 นะครับ 230 นะครับ หน้ากรีนก็จะเป็นบ่อทรายยาวนั่นแหละครับ หลุมนี้ธงปักทางด้านซ้ายนะครับ ผมก็เล็งกลางกรีนนะครับ แล้วก็ตีออกไปด้วย เหล็ก 7 ข้ามน้ำในระยะ 140 หลานะครับ ก็บวกเหล็กเผื่อไปเบอร์หนึ่งนะครับ แล้วก็พัตเข้าหาธงนะครับ วันนี้พยายามจะ ฝึกในเรื่องของ tempo ตัวเองนะครับ พยายามดูร่างกายนะครับ ไม่ได้กินข้าวเช้านะครับ ไม่ได้วอร์มนะครับ มีแรงเท่าไหร่ก็จะตีตาม tempo นั้นแหละครับ แล้วก็อาศัย บวกเหล็กเผื่อเอานะครับ หลุมที่3นะครับก็ หลุมที่4นะครับ ก็จะเป็นพาร์5นะครับ dogleg ขวานะครับ ผมก็ทีช็อตออกไปด้วยหัวไม้3นะครับ เพราะว่าถ้าเลยระยะ 230 เนี่ย มันน้ำทางด้านขวานี่จะ in play แล้วครับ ช็อต2ผมก็ตีออกไปด้วยไฮบริดครับ ก็เมื่อเหลือระยะอีกประมาณ 140 นะครับ ผมก็ตีออกไปด้วยเหล็ก 7 นะครับ ธงปักตรงไหนไม่สนใจนะครับ เราเน้น กลางกรีนไว้ก่อนนะครับ แล้วก็เลือกระยะ carry ที่มันข้ามทรายหน้าชัวร์ๆนะครับ ขอให้อยู่บนกรีนครับ ก็พยายามจะเพิ่ม GIR ให้กับตัวเองนะครับ แล้วก็ลูกนี้พัตไกลนะครับ
ดี
พี่ออมสุดยอดเลยเบอร์ดี้
เอาลงได้เหมือนกันครับ เบอร์ดี้ครับผม
เบอร์ดี้
วันนี้ก็มาออกกับ
แม่งยาวใหญ่
ก๊วนพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ที่สนามไดฮิตติ้งฟิลด์นะครับ หลุมที่ 5 นี่จะเป็นพาร์3นะครับ ยาวนะครับ ทวนลมแรงนะครับ วันนี้ถึงธงประมาณ 206 หลานะครับ ผมก็ทีช็อตด้วยหัวไม้5เลยครับ หลุมนี้มันจะเป็นน้ำด้านขวานะครับ แล้วก็ธงก็ไปปักใกล้ๆน้ำทางด้านขวา ผมก็เล็งกลางกรีนทางซ้ายของบ่อทรายนะครับ
ซ้ายจีนครับ
พัตไกลเอาครับ หลุมนี้ยากจริงๆครับ ยากตรงที่มันไกลเนี่ยครับ แล้วก็ ถ้าหิวกระหายธงก็หน้าธงก็มีบ่อทรายอีกนะครับ คือถ้าสั้นก็ตกทราย ถ้าขวาธงก็ตกน้ำนะครับ มาซ้ายมาพัตดีกว่าครับ ก็พัตไกลอยู่ครับ ประมาณสัก 17-9 18-9 ได้นะครับ กรีนวันนี้เหมือนฝนเพิ่งตกนะครับ กรีนค่อนจะฝืนนิดนึงนะครับ ในส่วนของหลุม A6 ก็จะเป็น พาร์5นะครับ ยาวประมาณ 520 หลานะครับ ผมก็ทีช็อตออกไปด้วย driver นะครับ
ทำเนี้ยเนาะ
ลูกก็ draw เข้าไปทางด้านซ้ายนะครับของแฟร์เวย์นะครับ หลุมนี้ต้องเข้ามาทางซ้ายของแฟร์เวย์นะครับ เพื่อที่จะ ได้เล่นพื้นที่เปิดนะครับ อันนี้ผมก็ตีด้วยหัวไม้3นะครับ กรีนจะอยู่ทางด้านซ้ายพุ่มไม้ใหญ่ๆนะครับ ตรงกลางนะครับ แล้วก็ในมือมี wedge 50 นะครับ เหลือระยะประมาณ 80 หลานะครับ 85 หลานะครับ ธงหน้านะครับผม ลูกนี้ก็ตกทางด้านซ้ายธงนะครับ แล้วก็คลิกดีครับ คลิกเข้าไปในหาธงนะครับ ได้พัตเบอร์ดี้อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มาออกกับน้องเคนฮาเซกาวะนะครับ นักแสดงนะครับ พี่ป๊อปมันดาเลนะครับ แล้วก็เฮียยุทธตลาดลินทองนะครับ โอ้โห แต่ละคนนี่ไม่ธรรมดาจริงๆครับ วันนี้ก็เล่นโดโมะกันนะครับ โดโมะก็ ทีช็อตออกไปนะครับ แล้วก็ใครอยู่ทางซ้ายนะครับ ก็คู่กับคนทางซ้ายที่อยู่ใกล้ๆนะครับ ใครไปทางขวาก็อยู่กับคนทางขวาที่อยู่ใกล้ๆกันนะครับ เป็นการแบ่งทีมนะครับ แบบ random นะครับ จากทีช็อตนะครับ เล่นทีมกันนะครับ best 1 best 2นะครับ
เอาไอ้เหี้ยไม่งั้นโดนคนละ3
ก็
point นี่โดนคนละ2แล้วกัน
เล่นแค่แบงค์สีเขียวนะครับ ไปหาค่าน้ำเข้าซุ้มนะครับ ก็เหมือนเลี้ยงน้ำนะครับ วันนี้
ซ้ายไหมพี่
น้องเคนก็จะต่อให้พวกเรานะครับ ด้วยความที่เขาตีไกลนะครับ เขาก็ไปเล่นที่แท่นหลังนะครับ แท่นน้ำเงินนะครับ น้องเคนก็เตรียมความพร้อมนะครับ ในการจะไปสอบโปรนะฮะ หลุมเมื่อกี้ก็พัตเบอร์ดี้ไม่ลงนะครับ ออกพานะครับ ก็โอเคนะครับ ถัดมานะครับ ก็เป็นหลุม A7 นะครับ เป็นพา3นะครับ ยาวประมาณ 150 หลานะครับ ตำแหน่งธงก็อยู่กลางกรีนหลังบ่อทรายนะครับ ลูกนี้ผมออกทีช็อตด้วยเหล็ก7นะครับ ปกติเวลาตีข้ามน้ำหรืออะไรพวกนี้ครับ ก็จะบวกเหล็กเพิ่มไปเบอร์หนึ่งนะครับ เคยตีตามระยะนะครับ แล้วมันสั้นนะครับ ส่วนมากเวลาตีข้ามน้ำนะครับ ก็ใครเจอปัญหานี้ก็ลองบวกเหล็กเพิ่มดูนะครับ เวลาตีข้ามน้ำนะครับ หลุม A8 นี่เล็งบ่อทรายทางด้านขวานะครับ ผมทีช็อตออกมาด้วยไม้3นะครับ แล้วก็เหลือระยะอีกประมาณ 140 หลานะครับ ผมก็ทีช็อต ช็อต2ก็ตีไปด้วยเหล็ก7นะครับ คือวันนี้ tempo นะครับ ก็จะมี full swing นะครับ แล้วก็มี quarter swing นะครับ วันนี้ก็ไม่ค่อยมีแรงนะครับ หิวข้าวมากเลยนะครับ แต่ว่าก็ลองเล่นใน condition ที่ร่างกายไม่พร้อมบ้างดูนะครับ เผื่อจะมีความเข้าใจกับวงสวิงกอล์ฟมากขึ้นนะครับ ตีผมก็เป็นคนที่ตีไม่แรงอยู่แล้วนะครับ วันนี้ก็ถือว่าได้ฝึก tempo นะครับ จังหวะการสวิงนะครับ ในส่วนของหลุมสุดท้ายหลุม 9 ของ A9 นะครับ ก็ 380 หลาทวนลมแรงมากนะครับ ผมทีช็อตด้วยไม้3นะครับ แล้วก็ช็อตที่2ก็ตีไม้3อีกทีนะครับ มาอยู่หน้ากรีนนะครับ ธงหลังนะครับ ลูกนี้ chip and run ด้วยเหล็ก8นะครับ เหมือนจะดูดีนะครับ แต่ว่ากินฝืดไปนิดนึงครับ แต่ก็เรียบนะครับ มีความเรียบอยู่นะครับ แต่ฝนมันเพิ่งตกนะครับ ก็เลยต้องมาพัต safe par ไกลนิดนึงครับ โบกี้ไปนะครับ เกือบ จบ 9 หลุมแรกด้วย even par แล้วนะครับ 30 เกินมา 1 นะครับ เป็น 37 นะครับ ตอนนี้ร่างกายไม่ไหวแล้วนะครับ ก็พักซุ้มนะครับ โอ้โห กินแซนด์วิชไป 1 กล่องเลยนะครับ แล้วก็กาแฟคือแบบ เต็มที่เลยนะครับ มาสตาร์ทที่หลุม B1 นี่บอกตามตรงว่าอิ่มเกินฮะ โห ลูกนี้ตีดันออกไปทางด้านขวานะครับ หลุมนี้เป็นพาร์ 4 ยาว 415 หลานะครับ จริงๆ หลุมนี้ไม่ยากนะครับ แต่ผมตีทีช็อตออกไปไม่ดีนะครับ มันทางด้านขวานะครับ ลูกมันอยู่ใน rough ก็ใช้ไฮบริดตีออกไปนะครับ ด้วยความที่แฟร์เวย์ของวินเซอร์นะครับ ทุกหลุมเลยนะครับ ไม่มีพื้นที่เรียบนะครับ ต่อให้คุณอยู่กลางแฟร์เวย์นะครับ ก็อาจจะไปอยู่บนเนิน บนโหนก บนหน้าทิ่มหน้าหงาย ได้ทุกลายเลยนะครับ ก็ต้องผมว่าท้าทายนะฮะเราต้อง ดูเรื่อง flight ball ด้วยนะครับ หลุมนี้ผมก็ตี cut fade ออกมาเลยครับ ตามพื้น slope นะครับ fade เกินนะครับ ก็มาอยู่ทางด้านขวาของธงนะครับ ก็ชิปกลับเข้าไปนะครับ ด้วย wedge 54 นะครับ save par แล้วนะครับ โห ให้ลายถูกนะครับ ให้ตรงนะครับ แต่พัตต์ไม่ตรงลายตัวเองครับ <laughs> ผ่านหลุมไปทางด้านขวาเลยครับ ในส่วนของหลุม B2 นี่ตรงๆนะครับ ไม่ได้ไกลมากนะครับ 390 หลานะครับ แต่ว่ามีต้นไม้ตรงกลางแฟร์เวย์ครับ มารบกวนสายตานะครับ ผมลูกนี้ตี เรียกว่า fade เกือบจะสไลด์นะครับ ออกไปทางด้านขวานะต้องใช้ให้บิดเคาะกลับมานะครับ แล้วก็ approach ใส่กรีนไปใหม่นะครับ ในระยะ 180 หลานะครับ ด้วยไฮบริดตัวเดิมนะครับ ไฮบริด4นะครับ 23 องศานะครับ ลูกมันอยู่ใน rough นะครับ ลูกนี้ผมใช้ไฮบริดตัวเดิมนะครับ พัตต์ออกไปจาก rough นะครับ ถามว่าทำไมไม่ใช้ wedge เพราะว่ามันเป็นหญ้ามาเลยแล้วมันย้อนหญ้าด้วยนะครับ ผมก็กลัวฉึกนะครับ ก็พัตต์โบกี้ไม่ได้นะครับ save โบกี้ไม่ได้ก็ลงกรีนด้วย double นะครับ ก็มาต่อกันที่หลุม B3 นะครับ เป็นพาร์ 3นะครับ ถ้าดูใน scorecard ก็คือกรีนนี่ล้อมไปด้วยบ่อทรายเลยนะครับ 140 หลานะครับ ผมก็ตีออกไปด้วยเลข 8 นะครับ ตามลมนิดนึงนะครับ ตำแหน่งธง อยู่ทางด้านหน้าของกรีนนะครับ ตีมาเหลือประมาณ 1 พัตเตอร์ได้นะครับ ใกล้มากๆแล้วนะครับ มีลายนะครับ แต่ไม่ให้แล้วครับ พัตต์ใส่หลังหลุมอย่างเดียวนะครับ เวลาพัตต์ชาร์จผมก็จะ feel มองหลังหลุมนะครับ ในหลุมและข้างด้านหลังนะครับ แล้วก็พัตต์ใส่ไปตรงนั้นแหละครับ ก็ได้เบอร์ดี้มานะครับ ถัดมาก็จะเป็นในหลุมของ V4 นะครับ เป็นพาร์5นะครับ หลุมนี้ทีช็อตไม่ดีนะครับ จริงจะทีช็อตด้วยไม้3นะครับ แต่ว่า
หายไปเลยอ่ะ
แคดดี้อยากเห็นบุกครับด้วย driver นะครับ ทะลุออกมาเลยครับผม ลังเลนะครับ จริงๆ commit shot ไปแล้วนี่มันเราควรที่จะไม่เปลี่ยนช็อตเล่นแล้วนะครับ ก็เป็นประสบการณ์นะครับ ผมก็เคาะออกมาด้วยไฮบริดนะครับ แล้วก็ ตีช็อตที่3ไปด้วยไฮบริดนะครับ ลูกก็มาสั้นอยู่หน้ากรีนนะครับ ในมือก็ถือ wedge 54 นะครับ กะจะเล่น bump หน้ากรีนแล้ววิ่งเข้าหาธงนะครับ แต่มันไม่วิ่งครับ <laughs> จริงๆควรจะใช้ประมาณไม่ pitching ก็ น่าจะเหล็ก9นะครับ พอตกแล้วหยุดเลยนะครับ
โอ้โหชื่อ
โอ้โห ต้องมีรอยอารมณ์ฝากไว้บนแฟร์เวย์แล้วครับทีนี้ เหลือระยะแค่นี้ครับ มาชึกได้ยังไงครับ เก็บไม่ได้ด้วยนะครับ ลง triple เลยนะครับ หลุมนี้พาร์5ออก8นี่ โอ้โห เรียกว่า game plan ไม่ดีเลยนะครับ ก็มาต่อที่ B5 นะครับ หลุมนี้ ผิดซ้ายไม่ดีนะครับ ไปทางขวาดีกว่านะครับ อันนี้ก็ตำแหน่งธงนะครับ พี่ป๊อปก็ไป on ท้ายกรีนนะครับ พัตกลับมาทางลงนะครับ โอ้โห จินตนาการสุดยอดนะครับ ลูกนี้ save par ไปครับ ส่วนผมก็สั้นมาอยู่หน้ากรีนนะครับ ธงกลางนะครับ กรีนมันฝืดนะครับ ช่วงนี้หน้าฝนด้วยนะครับ ฝนมันตกตลอดนะครับ หญ้ามันน่าจะยาวเร็วด้วยนะครับ แล้วก็นิ่มนะครับ กรีนนิ่ม เอ้า หมู6นะครับ พัตพาไม่ลงนะครับ ลงโบกี้นะครับ หลุมนี้ ก็ไม่เป็นไรครับ เรามาต่อกันที่หลุม B6 นะครับ B6 นี่เป็นหลุมพาร์4นะครับ 364 หลานะครับ ก็ช็อตนี้ผมตีด้วยเหล็ก7นะครับ ธงหน้านะครับ ขวาน้ำนะครับ ธงหน้านะครับ ก็ตีไปทางซ้ายครับ ของขอบฟินนะครับ แล้วก็ปล่อย fade นะครับ เพราะว่า slope มันเป็นหน้าทิ่มนะครับ ลูกก็เข้ามาอ่อนนะครับ ได้พัตเบอร์ดี้นะครับ หลุมนี้ เฮ้ย เขาทำอะไรของเขาครับนะ โอ้โห มีเอาพัดก้านพัตเตอร์มาวัดลายตอน set up แล้วด้วยนะครับ ไปเรื่อยเลยครับคนนี้ พัตเบอร์ดี้ไม่ลงนะครับ ลงกรีนด้วยพาร์ครับ ใหญ่แล้วนะครับ โอเคนะครับ มาต่อกันที่หลุม B7 นะครับ เป็นพาร์5นะครับ 504 หลานะครับ ทีช็อตด้วย driver นะครับ ลูกนี้จะเป็น layout หลุมนี้จะเป็น dogleg ขวานะครับ ผมก็ทีช็อตไปด้วย driver นะครับ แล้วก็ ช็อตที่2ก็วางแล้วนะครับ ใช้ไม้หัวไม้3นะครับ ทางด้านซ้ายมันจะมีสะพานนะครับ แล้วก็ ธงก็ปักอยู่ หน้าบ่อทรายนั่นแหละครับ ธงหน้านะครับ ผมก็ตีในมือมีเวท 50 นะครับ ระยะประมาณ 90 หลานะครับ จาก rough นะครับ ก็ลุ้นว่าจะข้ามไม่ข้ามก็ข้ามนะครับ
เบอร์ดี้มาแล้ว
แล้วก็พัตทางขึ้นนะครับ ได้พัตเบอร์ดี้นะครับ เก็บพานะครับ ทีนี้เอาธงออกก่อนนะครับ เพราะว่าจะเล็งหลังหลุมนะครับ เดี๋ยวโดนก้านธงมันกระเด็นออกนะครับ เคยแล้วนะครับ บางทีไม่เอาธงออกนะครับ แล้วธงมันเอียงนะครับ พอเราพัตไปเนี่ย ธงมันไม่ได้อยู่ตรงกลางหลุมครับ มันเอียงมาหาเราอย่างเงี้ย มันก็เตะลูกกอล์ฟออกเหมือนกันนะครับ ก็มาที่หลุม B8 นะครับ พา4 353 หลานะครับ หลุมนี้ก็ไปได้2ทางนะครับ 2 แฟร์เวย์นะครับ ซ้ายกับขวานะครับ ผมก็ไปทางขวานะครับ ทีช็อตออกไปด้วย driver นะครับ เหลืออีก 60 หลานะครับ เอ้า เป็นไปได้ครับผม หน้ามันทิ่มไปหาน้ำนะครับ ตีไปตกบ่อทรายข้างกรีนครับ 60 หลานะครับ โอ้โห ดู มันตกบ่อทราย เอาบินไปอีกครับ โอ้โห ไปกันใหญ่แล้ว ต้องไประเบิด rough กลับมานะครับ ในมือก็ใช้เวท 54 นะครับ ระยะประมาณสัก 40 หลาได้ไหมครับ ไม่ถึงนะ 35 หลาประมาณนี้ 30-35 หลานะครับ ก็ขอมา on ก่อนนะครับ แล้วก็ ขอทำอีกสัก2พัตนะครับ
อาถรรพ์อาถรรพ์
เกมแม่งเปลี่ยน
อาถรรพ์ปะเนี่ย
เขาพูดคำว่าอาถรรพ์หรือเปล่านี่นะครับ ก็คือวันนี้ใครคู่กับ พ่อหนุ่มชุดดำนะครับ ก็จะเหมือนแบล็คโฮลนะครับ ที่ดูดความโชคดีไปหมดเลยนะครับ วันนี้ใครคู่กับน้องเคนไม่รู้เป็นอะไรนะครับ โอ้โห มันจะต้องมีอาเพศเกิดขึ้นนะครับ ไม่อยู่ป่า อยู่เขา อยู่ซอกหินก็ลงน้ำนะครับ ไปคุยกับปลานะครับ โอ้โห ตีกันมาดีๆยังไงก็แล้วแต่ครับ เนี่ยต้องมาลุ้นโดโมะเนี่ยครับ ว่าจะได้คู่กับใครนะครับ คู่กับเฮียยุทธก็จะกลางๆหน่อยนะครับ เสียไม่มากนะครับ บวกไม่เยอะนะครับ คู่กับพี่ป๊อปก็จะบวกๆหน่อยนะครับ คู่กับน้องเคนนี่โดน เบอร์ดี้ก็ยังโดนนะครับ <laughs> เบอร์ดี้ก็ยังโดนนะครับ หลุมพา3ก่อนหน้านี้นะครับ เอ้ย พา5ก่อนหน้านี้นะครับ ก็มาดูที่เหลือเป็นบรรยากาศนะครับ หลุมสุดท้ายแล้วนะครับ โอ้โห เล่นหนีฝนกันนะครับ ลุ้นนะครับว่าฝนจะตกหรือเปล่านะครับ ลูกนี้ก็ พี่ป๊อปคู่กับ ผมนะครับ แล้วก็ เอ้ย ไม่ใช่ครับ เอ๊ะ ใช่ไหม เออ ใช่ครับ ส่วนเฮียยุทธคู่กับน้องเคนนะครับ พอผมรู้ว่าผมคู่กับพี่ป๊อปนี่ผมรู้เลยหลุมนี้ผม ต้องวินแน่ๆครับ ต้องกินกันแน่ๆนะครับ ดวงมันอุปถัมภ์กันอยู่นะครับ พูดเรื่องกอล์ฟเท่าไหร่ไปเป็นเรื่องดวงได้นะครับนี่
ป๊อปป๊อปป๊อปยืนตรงนั้นป๊อปยืนนั่น
โอเคครับ เต้นได้ไหม
มีการใช้ทีมตรงข้ามนะครับ ยืนให้ลายด้วยนะครับ วันนี้ก็บรรยากาศดีนะครับ อากาศดีนะครับ จริงๆก่อนจะออกรอบนะครับ ช่วงนี้เป็นหน้าฝนนะครับ พวก iPhone มันก็จะมีพยากรณ์อากาศนะครับ ค่อนข้างแม่นนะครับ ผมก็จะดู iPhone เป็นหลักนะครับ ว่า ฝนจะตกหรือเปล่า วันไหนตกน้อย แล้วมันจะตกกี่โมง ตกเมื่อไหร่นะครับ ก็เอาตัวรอดจากฝนตกมาได้ ทุกครั้งนะครับ นี่ก็ได้พัตเบอร์ดี้นะครับ ตีเหล็ก 6 มาระยะ 170 หลานะครับ มาอยู่ตรงนี้นะครับ
นี่ดูจานออฟโบ๊ะโบ๊ะเลยจาน
ถือว่า
โบ๊ะโบ๊ะ
เฉี่ยวปากหลุมไปนิดเดียวนะครับ พี่ป๊อปนี่เส้นกระตุกเลยนะครับ พี่ป๊อปนี่จะเป็นคนที่เก่งเรื่องการ เขาเรียกว่าหักข้อต่อกระดูกนะครับ ศาสตร์ รักษานะครับ ขั้นสูงนะครับผม เราจะพัตเซฟนะครับ สไตล์พี่ป๊อปก็จะเป็นคนพัตเลี้ยงลายนะครับ โอ้โห แต่วันนี้กรีนมันฝืดนะครับ <laughs> มันก็เลยหยุดนะครับ เข้าลายแล้วแท้ๆนะฮะ วันนี้ก็สนุกมากๆเลยนะครับ ขอบคุณเพื่อนร่วมก๊วนทุกคนเลยนะครับ วันนี้สนุกมากนะครับ Made My Day นะครับ แล้วก็ ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจทั้งคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ให้นะครับ ก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับ จะพยายามอัพคลิป นะครับ เผื่อแผ่เพื่อนๆนะครับ ที่ ไม่มีเวลาออกรอบนะครับ ได้มาดูคลิปของผม ที่อัพไว้ในช่องนะครับ ก็ น่าจะได้ช่วยบรรเทาความอยากนะครับ ในการออกรอบไปได้บ้างนะครับ ก็พยายามเอาบรรยากาศ 18 หลุมนะครับ จากสนามต่างๆนะครับ มาให้ชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะครับ ที่เข้ามานะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องกอล์ฟช่องใหม่ช่องนี้ด้วยนะครับ แล้วไว้พบกันกับคลิปวิดีโอหน้าครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
พี่ออมเป็นไง